ที่ฉันให้คนมาเสียเรื่องครอบครัวเธอเนี่ย ฉันไม่คิดเป็นการดูถูกครอบครัวเธอเลย
ฉันรู้ค่ะ ว่าตระกูลเฟิงมีเงินมีอำนาจ คุณคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่เรื่องนี้ ฉันรู้สึกว่า ฉันเอง ไม่ได้เตรียมตัวที่จะเป็นคุณนายเฟิง
ไม่เป็นไรหรอก ฉันขอเธอแต่งงานแล้ว และกลับมาเพื่อขอเธอแต่งงาน ฉันไม่อยากให้ความพยายามสูญเปล่าแล้วนะ เรื่องเงินหลิวๆนั่นน่ะ เพราะคุณน้ายืนยันว่าจะคืนมาให้ งั้นเราจะใช้เงินคืนหมดแล้ว เราค่อยแต่งงานกัน
หลิวหลิวบอกว่า พ่อของเฉิงฮาวสมทบมา5 ล้าน เหลืออีก5 ล้านที่เราต้องหามาใช้คืน เรายัง พอที่จะหาทางเอามาคืนให้คุณได้ เราจะรวบรวมเงินทั้งหมดตอนนี้ เรามี3.5 ล้านแล้ว ดังนั้น
ดังนั้น ฉันไม่สนว่าเธอจะคืนเงินหลังจากฉันได้เงินมาแล้ว3.5 ล้านที่ว่านั่น
คุณคิดว่าฉันหาได้ใช่ไหม
ฉันเชื่อใจเธอเสมอ
ได้ ไม่ต้องห่วงครอบครัวซูจะคืนเงินให้คุณ10 ล้านแน่
และคืนเงินครบแล้วเนี่ย แต่งงานกับฉันทันทีนะ
ซันซาน เธอจะยังไม่แต่งงานงั้นเหรอ
อืม
พี่คะ พี่ไม่ได้ให้ครอบครัวซูคืนเงิน10 ล้านจริงใช่ไหมะ จะไม่แต่งงานจริงๆเหรอ
เราจะแต่งกันแน่นอน แค่เลื่อนออกไปหน่อยเท่านั้น
นี่ซันซานอย่าเอาเรื่องนี้ไปใส่ใจเลยนะ แล้วเธอก็ไม่ต้องคืนเงินให้ฉันกับเหยียนชิงหรอกนะ ใช่ไหมะ ไม่เป็นไรหรอก ใครจะไปคิดแล้วว่าเธอจะไม่ได้แต่งงานเพราะเงินน่ะฉันจะไปสู้แทนเธอเอง
เราได้ตกลงกันแล้วภายใน1 ปีเราจะคืนเงิน10 ล้านให้ได้ เฟิงเย่คะ คุณคิดว่าเราไม่มีความสามารถพอเหรอคะ
เออ <laughs> เชื่อสิ
คุณน้าต้องการแบบนี้ ตราบใดที่ซันซานทำให้ความปรารถนาสำเร็จเธอจะได้แต่งเข้าตระกูลเฟิง
อืม
เอ๊ะงั้น หลี่สู้เธอต้องแต่งงานก่อนสิ
อ๋อเราจัดเตรียมแล้ว เตรียมพิธีแต่งงานที่อเมริกาด้วย เราบอกเรื่องนี้ให้เฟิงเย่รู้เมื่อวานเนี้ยเราจะไปมั่นกันที่บ้านเกิด แล้วก็จะบินไปอเมริกาด้วยกัน
นี่พวกเธอจะทรมานคนเหรอจ๊ะหมดจะแต่งก็แต่งกันอย่างกับสายฟ้าแลบฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย แบบนี้ก็ดีฉันก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ
ถึงแค่เป็นการมั่นแต่ทำลวกๆไม่ได้นะเฟิงเยี่ยกับฉันต้องมั่นใจว่าเธอแต่งอย่างสมเกียรติ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ได้สิ
พี่ไม่แต่งเพราะอยากให้พ่อซันซานใช้เงินคืนก่อนจริงเหรอคะ
ฉันได้คิดเกี่ยวกับคำถามนี้มานาน นั่นเป็นทางที่ดีที่สุดแล้ว
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ แต่มันดูยากไปนะสำหรับพี่ เรื่องที่ยากที่สุดในโลกคือการทำให้คนอื่นเคารพ และพี่ก็ทำได้ดีมาตลอด และเป็นเรื่องที่ยาก สำหรับซันซาน ที่จะต้องทำสิ่งที่ผิดธรรมชาติของเธอนะ
เธอหมายความถึงอะไร
เฟิงเถิงพี่ควรจะชัดเจน เรียบง่ายและบริสุทธิ์สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถใช้ได้ในโลกธุรกิจเลยนะ สักวันหนึ่งความมีชีวิตชีวาและความไร้เดียงสาของซันซานอาจจะกลายเป็นเล่ห์เหลี่ยม แน่นอนว่า ฉันไม่ได้มีเจตนาร้ายใดๆ ฉันแค่จำได้ว่าพี่บอกกับฉันครั้งหนึ่งพี่ชอบซูซันซานตรงที่ทำให้พี่รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายใจ
ฉันเข้าใจความหมายที่จะบอกฉันนะ แต่ซาซาไม่ได้เป็นคนโลภนี่ ฉันคิดว่าเวลาน่ะจะทำให้เธอโตขึ้นเธอจะเป็นคนที่มั่นคง จะเป็นคนที่ซับซ้อนมากขึ้น และเข้าใจโลกที่เป็นอยู่อย่างแน่นอนฉันมั่นใจอย่างนั้นน่ะ ฉันคิดว่า ความยากลำบากในครั้งนี้ จะใกล้เคียงกับที่เธอตั้งธุรกิจเลย